สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน วันนี้คนทำสวนเรียนสิพาพี่น้องชมสวนคือเก่าพี่น้องมานี่ให้เห็นหน้าคนเห็ดคลิปนำพี่น้องสิพาพี่น้องชมสวนเนาะหลังจาก เฮาทำสวนเรียนมากะ หลายปีแล้วพี่น้องสองปี หลายปีนี่คือสองปีพี่น้อง สองปีแล้วพี่น้องสองปีแล้วว่าบอนความจริงเนาะสองปี ที่แม่น้องบางออนมาทำสวนเนาะมาเห็นงานสวนพี่น้องสองปีนี้พี่น้อง แต่ตะกาปีนี้ก็เริ่มเอาดอกกันแล้วพี่น้องหลังจากขั้นตอนแรกก็คือเฮากวดโคนเนาะพี่น้องกวดโคนให้โคนแห้ง ขั้นตอนที่สองเฮาลงแขนงแม่น้องบางออนก็ให้เบิ่งไปแล้วบัดที่นี่ให้มาเบิ่งตอนดอกออกพี่น้องช่วงนี้ดอกกำลังออกเป็นตีนหนูให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้ดอกทุเรียนก่อนพี่น้องออกเกือบทุกต้นเลยนะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยพี่มาแล้วพี่น้องดอกมาแล้วนี่ดอกมากำลังเป็นตีนหนูพี่น้อง มาทุกต้นเลยพี่น้องเอ้ยมาเต็มทุกต้นพอทุกต้น กำลังเป็นตีนหนูกันพี่น้องนี่ ดอกทุเรียนกสิมาอยู่ประมาณนี้พี่น้อง เป็นอย่างสี่เลยพี่น้องนี่อันนี้เพิ่นเอิญตีนหนูพี่น้องมาแล้วเนาะ อันนี้ขั้นตอนดอกกำลังออกพี่น้องหรือว่ากำลังมาเพิ่นเอิญว่ากำลังมาดอกกำลังมาพี่น้องเริ่มมาแล้ว หลังจากเขากวดโคนลงคะแนนไปกับบ่เบิ่งปานใดพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งพี่น้องแล้วก็ให้อาหารสะสมอาหารมา สองเถื่อบ่หรือสามสามสี่เถื่อนี่แหละพี่น้องสามสี่เถื่อนี่แหละประมาณนี้แหละเฮาสะสมอาหารหรือว่าเฮาฉีดอาหารมา สามห้าสี่เถื่อพี่น้องนี่แหละเฮาฉีดอาหารมาเนาะ แล้วก็ตาดอกก็เริ่มมาแบบสีพี่น้องนี่ เป็นตีนหนูพี่น้องนี่ เข้าใกล้แล้วก็เบิ่งเบิ่งบ่ออกเนาะพี่น้อง นี่ เป็นตีนหนูพี่น้องเริ่มเริ่มเป็นตีนหนูมาแล้วนี่ อันนี้อันนี้เฮากระแตก เฮากระแตกเป็นตีนหนูออกมาตามงาหรือว่าตามกิ่งพี่น้องตามกิ่งทุเรียนเพราะภาษาบ้านเฮาก็งาทุเรียนพี่น้อง ตอนนี้ออกมานำหลัง ก็ไล่กันออกมานั่นแหละพี่น้องออกมาทุกกิ่งนั่นแหละ แต่ละต้นก็คือว่าพอต้นทุกต้นเลยพี่น้องตอบกับตะเวนเนาะพี่น้อง ตอบกับตาเวนกับใบเห็นนี่ก็ออกมาพอแล้วพี่น้องนี่ บ่อยากเห็นเบิ่งปินปินมาข้างนี่ ตาเวนตอบพี่น้องปินกล่องไปใส่ตาเวน ถ้าเบิ่งไว้สิสิเห็นคักพี่น้อง นี่แหละพี่น้องนี่ ดอกก็สิออกมาตามลำต้นไปสิหรือว่าตามลำงาพี่น้องว่าผิด ตามลำงาไปสิเนาะงางาตามออกไปตามงา ว่าภาษาบ้านเพิ่นกับกิ่งเพิ่นเอิ้นกิ่งเนาะออกตามกิ่งแบบซี่พี่น้องนี่ กิ่งที่เฮาก็คะแนนออกมาเนี่ยก็สิดอกออกมาแบบนี้พี่น้อง หลังจากคะแนนนี่เฮาก็ออกแล้วเนาะเฮาก็สิแต่งกันไปฮอนนี้นี่ แต่งไปฮอนนี้ดอกก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็คือพอแล้วพี่น้องต้นนี้นะพอแล้ว ออกมาทุกงาเลยนะ ออกมาเลยทุกงาทุกกิ่งมีวัตถุกิ่งทุกงาพี่น้องนี่ กิ่งที่ค่อยเห็นนี่คือออกมาบนแลนแตกตุปุตุปะอยู่นะ ออกมาแล้ว ก็สิออกมาอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ออกทุกต้นพี่น้อง บางต้นก็ยังน้อยๆอยู่บางต้นก็กำลังแตกบางต้นก็ใหญ่พี่น้อง อันนี้อันนี้สวนอยู่น้ำตกพี่น้องต้นก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ ที่แม่น้องบังออนให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อเนาะแต่ละคลิปว่าสิซะพี่น้องก็บ่ถึงว่ากับกูมื้อดอกแม่น้องบังออนบ่ค่อยว่างเพราะว่าถ้ามื้อได้ว่างได้โอกาสว่างๆแม่น้องบังออนก็สิพาพี่น้องเลาะสวนพี่น้อง นี่อันนี้สวนอยู่ที่น้ำตกพี่น้องน้ำตกนี่คือว่าสวนหมองอยู่เป็นหลักๆหรือว่าหมองแม่น้องบังออนผักอาศัยอยู่เนาะ สวนนี่คืออยู่เป็นหลักๆนี่คือสวนน้ำตกพี่น้อง ต้นนี้นะกำลังแตกพี่น้องต้นนี้นะ ต้นนี้นะบางต้นก็สิแตกอยู่แบบซี่พี่น้อง ก็สิแตกอยู่ประมาณนี้นี่ อันนี้ดอกได้พี่น้องบ่แม่นกิ่งบ่แม่นแขนงคือดอกเลียนล้วนๆเลยอันนี้นะ เพราะว่าแขนงเขาก็ออกเบิดแล้วเนาะแขนงเขาก็ออกเบิดแล้ว เขาก็หาหมู่ที่ทำสวนเรียนคือกันเขาก็ซอยกันพี่น้อง ว่าง่ายๆคือเฮานาวานเกี่ยวข้าวอันนี้คือกันเขาก็ คอแห้งกันมาลงแขนงกอแขนงให้มันเบิดมือเดียวเนี่ยในระหว่างสวนที่เขาจะลงแขนงพี่น้องนี่ ก็สิออกมาอยู่ประมาณนี้ กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยนะ แม่นบ่ได้อันนี้นะ ตอนนี้กำลังแตกออกมาซ้ำนี่เป็นเอิ้นตีนหนูพี่น้องอันนี้กำลังแตกซ้ำตีออกมาเป็นตีนหนูอันนี้นะ อันนี้ นี่แหละพี่น้อง ทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเห็นดอกมาเฮาก็ดีใจพี่น้อง เพราะว่าเฮาเห็นดอกมาพอต้นทุกต้นเนาะ บาดที่นี่ ช่วงนี้ก็ช่วง กำลังเป็นดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงกำลังเป็นดอกเนาะดอกกำลังมาพี่น้องเพิ่นเอิ้นดอกกำลังมาเบิ่งสิพามาเบิ่งต้นนี้ แต่ก็มีบ่สุดต้นแหละพี่น้องกำลัง กำลังออกมาแต่ละต้นกำลังแตก นี่ต้นนี้ก็ได้ ต้นก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเรียนก็ได้ต้นก็บ่ใหญ่มันเป็น เรียนสาวนี่เห็นบ่ ก็สิอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาพอต้นแล้วพี่น้อง พอต้นคือกันนี่ก็ได้นี่ นี่แหละพี่น้องดอกก็สิมาตามลำกิ่งหรือว่าตามลำง่าพี่น้อง ถ้าเฮายังบ่ได้แต่งแขนงเฮายังดูแลใบอยู่กะมันสิมีแต่กิ่งน้อยมันแถวนี้ ว่าที่นี้พอเฮาอัน มาเอาดอกเขาก็มาแต่งแขนงออกมันเขาก็แขนงออกพี่น้องมันก็ตาดอกก็สิออกมาเต็มแบบที่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องดอกทุเรียนนะ นี่ ออกมาแบบนี้ กำลังกำลังกำลังเริ่มซำนี่เบิดเกือบอยากทุกต้นพี่น้องเอ้ย อยู่ในนี่ก็สิมีอยู่ เอ่อในสวนน้ำตกนี่ก็สิมีอยู่ร้อยกว่าต้นพี่น้อง อันนี้สวนอยู่น้ำตกพี่น้องอันนี้สวนน้ำตก ดอกทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้ เพิ่นเอิ้นอันนี้เพิ่นเอิ้นกำลังเป็นตีนหนูพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นว่ากำลังออกมาเป็นตีนหนู พาพี่น้องชมสวนมานี่ว่างไหนจักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้บอนบอนขะแนงขะแนงขะแนงหรือว่า สิเอิญจังไดงาทุเรียนน่ะนะพี่น้องงาที่เขากอออกอันนี้ เขาแต่งออกกอออกแล้วกระดอกสิออกมาอยู่นี้ กำลังเริ่มมาพี่น้อง กำลังเริ่มมานี่ เป็นตีนหนูออกมาเกือบพ่อต้นทุกต้นเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแตกผู้พ่อแว่เกือบทุกต้นเลย อีกคลิปต่อไปพี่น้องอย่าลืมเข้ามา กดติดตามหรือว่าเข้ามาติดตามแม่น้องเมืองออนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเมืองออนเด้อพี่น้อง คลิปต่อไปนี่สีช่วงช่วงใดก็สร้างเห็ดเป็น แม่น้องเมืองออนจิถ่ายให้เป็นทีละขั้นตอนพี่น้องเป็นทีละขั้นตอนว่าเออตอนนี้ก็ช่วง เอาดอกเนาะพี่น้องดอกกำลังเริ่มออกนะ คลิปต่อไปแม่น้องเมืองออนก็จะให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนพี่น้องว่า เวลา ลูกทุเรียนหรือว่าหมากทุเรียนใหญ่แม่น้องเมืองออนก็จะให้เบิ่งทีละขั้นตอนขั้นตอนว่าลูกซำใดหมากซำใด แม่น้องเมืองออนจะให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนเด้อพี่น้อง อันนี้คือขั้นตอน ดอกออกพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็สิซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกคลิปต่อไปอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องบางออนเด้อทุกคน จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง ซ้ำนี้ก่อน